รังสีเอกซ์คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีพลังงานสูง มีความยาวคลื่นสั้นมาก สามารถทะลุผ่านวัตถุบางชนิดได้ เช่น เนื้อเยื่ออ่อนของร่างกายมนุษย์ แต่จะถูกดูดกลืนมากโดยวัตถุที่หนา เช่น กระดูกหรือโลหะ จึงนิยมนำมาใช้ในการถ่ายภาพเอกซเรย์ทางการแพทย์ เพื่อดูโครงสร้างภายในร่างกาย รวมถึงใช้ในงานอุตสาหกรรม วิทยาศาสตร์ และความปลอดภัย อย่างไรก็ตาม รังสีเอกซ์เป็นรังสีไอออไนซ์ หากได้รับมากเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อร่างกาย จึงต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและเท่าที่จำเป็น
1. การค้นพบ รังสีเอ็กซ์ถูกค้นพบโดย วิลเฮล์ม คอนราด เรนเกน นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ในปีค.ศ. 1895 ระหว่างการทดลองรังสีแคโทด พบว่ารังสีชนิดหนึ่งสามารถทะลุวัตถุบางชนิดได้ และทำให้แผ่นรับแสงเรืองแสง จึงเรียกว่าเอ็กซเรย์ ซึ่ง X หมายถึงไม่ทราบชนิดมาก่อน 2. ชนิดหรือประเภท แบ่งได้หลายแบบ ที่พบบ่อยคือ รังสีเอ็กซ์พลังงานต่ำ ใช้ในงานวิเคราะห์พื้นผิว วัสดุ และงานวิจัย รังสีเอ็กซ์พลังงานสูง ใช้ในการแพทย์ การถ่ายภาพรังสี และงานอุตสาหกรรม หรือแบ่งตามแหล่งกำเนิดเป็น รังสีเอ็กซ์ต่อเนื่อง และรังสีเอ็กซ์เชิงลักษณะ
3. คุณสมบัติ ความถี่ และความยาวคลื่น เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่มีประจุ ไม่มีมวล เดินทางด้วยความเร็วเท่ากับแสง สามารถทะลุผ่านวัตถุได้ดี โดยเฉพาะเนื้อเยื่ออ่อน ทำให้เกิดการแตกตัวเป็นไอออน ช่วงค่าทางฟิสิกส์ ความยาวคลื่นประมาณ 0.01 -10 นาโนเมตร ความถี่ประมาณ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 16 ลบ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 19 เฮิรตซ์
ประโยชน์ ประโยชน์ทางการแพทย์คือ ถ่ายเอ็กซเรย์กระดูก ฟัน ปอด เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT สแกน ประโยชน์ทางอุตสาหกรรม คือ ตรวจสอบรอยร้าวในโลหะงานเชื่อม ประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ คือ วิเคราะห์โครงสร้างผลึก เอ็กซเรย์ดิฟแรคชัน ความปลอดภัย ตรวจสัมภาระในสนามบิน
5. โทษ ทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อ เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเมื่อได้รับในปริมาณสูงหรือบ่อยครั้ง อาจทำให้เกิดความผิดปกติทางพันธุกรรม เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์หากได้รับโดยไม่จำเป็น จึงต้องมีการควบคุมปริมาณรังสี และใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น